มาถอนเงินกันจะๆวันนี้ครูดาวมาพาพี่ๆทุกท่านนะคะ กดถอนเงินกันจะๆเนาะวันนี้ค่ะ งบหลักร้อยนะคะ ต่อยอดรับวันละหมื่นนะภายใน 2 วันและที่สำคัญถอนได้จริงค่ะ วันนี้ใครยังไม่รู้จักศรีวิไลมอนะคะ สามารถโหลดลงทะเบียนฟรีนะคะ กับลิงก์คนที่เราแนะนำได้เลยนะคะคือใครผ่านมาเห็นไลฟ์นี้นะคะ สนใจนะคะ ฟังให้จบดูให้จบนะคะ ครูดาวจะพาทุกคนนะคะ รู้จักสวนดิจิตอลออนไลน์และที่สำคัญจะมาถอนเงินให้ทุกคนดูจะจะจังๆเลยนะคะ วันนี้สวน Happy Fruity ค่ะสวน Happy Fruity ของเรานะคะ เป็นสวนดิจิตอลออนไลน์ที่ออกแบบมาให้เรามีเงินช้อปปิ้งฟรีนะคะ เป็นไอเทมสวนผลไม้ที่จะผลิต voucher ให้เราเนาะ voucher ก็คือเงินช้อปปิ้งฟรีตรงนี้ค่ะ ถ้าวันนี้ค่ะปลูกกล้วย 300 บาท งบ 300 ต่อยอดตลอดชีวิตนะคะทุกคน มาดูกันค่ะ ว่าวันนี้ปลูกกล้วยแล้วนะคะ ปลูกกล้วย 300 บาทนะคะ มาค่ะ 300 ต่อยอดตลอดชีวิตมาดูกันค่ะทุกคนว่าวันนี้นะคะ ปลูกกล้วยต้นเดียว เก็บเกี่ยวตลอดไปนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสวนกล้วยดิจิตอลออนไลน์ของเรานะคะ งบ 300 บาทค่ะ 300 บาทค่ะทำให้เรามีระบบเงินไหล นี่ปลูกขึ้นไปแบบนี้นะคะ 300 ครั้งเดียวจะมีต้นกล้วยโผล่ขึ้นมาให้เรา 6 หวีแบบนี้เห็นไหมคะ 6 หวี 6 หวี 6 หวีค่ะ ปลูกกล้วยต้นเดียวนะคะ มีกล้วยโผล่ขึ้นมาให้เรา 6 หวีนะคะ หวีละ 150 บาทจ้า ถ้าเราขายหมดต้นหนึ่งเนี่ยเราจะได้เงิน 900 บาทค่ะนะคะ 900 บาทบอกเลยว่าสุดจริงมากๆนะคะ ถ้าเกิดปลูกกล้วย 300 แล้วมีเงินเข้าวนเข้าซ้ำๆดูคำนี้นะคะ ดูคำว่ากำไรเห็นไหมคะกำไร 600 600 นะคะ เห็นไหมคะกำไร 600 600 แบบเนี้ยค่ะ ไม่ได้มีแค่นี้นะเปิดให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ดาวเปิดนะคะ สวัสดีพี่ยุพินค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนดึกๆเนาะวันนี้จะมาถอนเงินให้พี่ๆได้ดูนะคะ ได้มั่นใจว่าเฮ้ยวันนี้เงิน 300 บาทนะคะทำให้เรามีเงินวนเข้าซ้ำๆซ้ำๆแบบนี้นะคะ ตลอดไปเลยที่สำคัญ มันปลูกแค่ครั้งเดียว โดยที่เราไม่ต้องควักเงินซ้ำซากไม่ต้องลงทุนซ้ำซ้อนนะคะ ที่สำคัญ มีระบบหักไปซื้อต้นใหม่ให้เราเนี่ยทำให้เรามีต้นใหม่งอกขึ้นมาแล้วนั่งเก็บเกี่ยวเงินวนไปเห็นไหมคะ ขายต้นหมดต้นเนี่ยได้ 900 บาท ระบบจะหัก 300 อัตโนมัติเพื่อไปสำรองปลูกต้นใหม่ให้กับเรานะคะ จึงทำให้เรามีกล้วยต้นใหม่เพิ่มขึ้นมา เสร็จแล้วเงิน 600 เนี่ยค่ะที่มันเรียกว่ากำไร 600 เพราะ 900 ลบออกไป 300 มันจะเหลือ 600 นะคะ เขาก็เอาไปใส่ช่อง voucher ให้เราตรงเนี้ยเพื่อให้เรามีเงินช้อปปิ้งฟรี เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่กล้าปลูกกล้วย หรือยังไม่มีเครื่องมือผลิตเงินแนะนำให้รีบปลูกค่ะนะคะ แนะนำให้รีบปลูกเพราะคุณจะได้ไม่พลาดโอกาสโอเคไหมคะ เห็นไหมเนี่ย300เงินวนเข้าซ้ำๆซ้ำๆแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มีแค่อย่างเดียว มีส้มเห็นไหมคะ มีแอปเปิลมีทุเรียนเห็นไหมคะ มีส้ม มีแอปเปิลมีทุเรียนราคาก็แตกต่างกันไป แต่ลงทุนครั้งเดียว เก็บเกี่ยววนไปจ้ามาดูส้มกันเห็นไหมส้มเนี่ยค่ะ ต้นละ 1,000 นะคะกำไรต้นละ 2,000 บาทเห็นไหมคะเราปลูกนะคะเราปลูก 1,000 กำไรต้นละ 2,000 บาท เงินวนเข้าซ้ำๆซ้ำๆตลอดไปเช่นเดียวกันค่ะนะคะส่วน voucher นะคะก็จะขึ้นไปอยู่ตรงนี้ทำให้เรามีเงินช้อปปิ้งฟรีวนไป เพราะฉะนั้นใครยังไม่กล้าปลูกสวน รีบปลูกนะจ๊ะ รวมไปถึงแอปเปิลนะคะแอปเปิลก็ขายดีเช่นเดียวกันแอปเปิลเนี่ยปลูกต้นเดียว 3,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าปลูกครั้งเดียวจบระบบทำงานอัตโนมัตินะคะแอปเปิลลูกละ 3,000 บาท ขายได้นะคะ ลูกละ 1,500 นะคะ เพราะฉะนั้น 1 ต้นถ้าเราขายหมดเนี่ยเราจะได้ 9,000 กำไรต้นละ 6,000 บาทเห็นไหมคะเนี่ยกำไรต้นละ 6,000 บาท เงินมันจะขึ้นไปอยู่ตรงนี้ค่ะ step การเล่นเหมือนกันหมดเลยค่ะ กล้วยส้มแอปเปิลทุเรียน step การเล่นเหมือนกันทุกผลไม้นะคะ ก็คือปลูกครั้งเดียวจบระบบทำงานอัตโนมัติเห็นไหมคะปลูก 3,000 กำไรต้นละ 6,000 เนี่ยตลอดชีวิตเนี่ยชวนเพื่อนมาปลูกเนี่ยนะคะ ไม่ต้องลงทุนซ้ำซากเหมือนซื้อหวยด้วยเห็นไหมคุ้มไหมคะแบบนี้เพียงแต่คนยังไม่รู้เท่านั้นนะคะว่าของเราคืออะไรวันนี้ระบบ AI ออกแบบมาทำงานอัตโนมัติและที่สำคัญมีระบบหักรักษายอดให้อัตโนมัติวนเข้าซ้ำๆอ่ะมาดูทุเรียนกันบ้างจ้ะทุเรียนขายดีมากๆและที่สำคัญ ปลูกต้นละ 6,000 เนี่ยปลูกต้นเดียวไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องพรวนดินมาดูค่ะกำไรต้นละ 12,000 เห็นไหมคะกำไรต้นละ 12,000 อ่ะพี่ๆลองคิดตามนะใครผ่านมาเห็นไลน์นี้เนาะปลูก 6,000 บาท ถ้าเกิดเราขายหมดต้น6ลูกเนี่ยเราจะได้เงิน 18,000 เห็นไหมคะเราจะได้เงิน 18,000 ระบบอัจฉริยะเนี่ยเขาหักไปปลูกต้น2ให้เราอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องควักเงินเติมเข้าไปเสร็จแล้ว 18,000 6หักไป 6,000 มันเหลือ 12,000 เนี่ยคือเงินกำไรเห็นไหมคะนี่คือเงินกำไรเนี่ย 6,000 ปลูกต้น2เห็นไหม ส่วน 12,000 ก็คือกำไรแล้วคำถามค่ะวันนี้เราปลูกแค่ครั้งเดียว 6,000 แล้วกำไรต้นละ 12,000 แบบนี้คุ้มค่าไหมคะสวัสดีน้องนิวจ้า เห็นไหมคะ ไม่ต้องเสี่ยงเหมือนเล่นแชร์ด้วยนะคะ สุดยอดมากกับระบบบอกเลยว่า 6,000 ที่คุณจ่ายมาแล้วมันงอกเงยงอกเงยแบบเนี้ยนะ สุดจึ้งมากๆเนาะแล้วมาดูค่ะว่าเนี่ยนะคะเมื่อคืนครูดาวแปลง voucher นะคะ มาดูรายได้จากสวนกล้วยนะคะโอ้ยขายมันขายเพลินมากนะคะ ขายมันขายเพลินมาก นี่เห็นไหมคะนี่เมื่อคืนนี้แปลง voucher เนาะวันนี้จะมาถอนเงินให้ทุกคนดูว่ามันถอนได้จริง ๆนะคะดูค่ะมาดูเห็นไหมคะนี่ เห็นไหมเนี่ยอันนี้ส้มลูกละ500บาท กล้วยลูกละ150อันนี้ทุเรียนค่ะ ลูกละ3,000นี่ทุเรียนนะคะ ทุเรียนลูกละ3,000อันนี้เห็นไหมแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลส้มเนี่ยนี่แอปเปิลเนี่ยเห็นไหมวันที่8เนี่ยแอปเปิลนี่อะไรนี่วันที่7ก็ส้มค่ะเห็นไหมคะโอ้โหขายดีมากนะคะ ขายดีมากผลไม้บ้านนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทุเรียนเอ่ยแอปเปิลเอ่ยนะคะ สนุกสนานบานตะไทยเนาะกับระบบแบบนี้สุดยอดมากๆนะคะ เห็นไหมนี่เห็นไหมขายได้เรื่อยๆนะคะ บอกเลยว่าอยู่บ้านก็มีรายได้ใจงานประจำนะคะ มาทีนี้มาดูกันค่ะทุกคน วันนี้ศิวิไลมอเนี่ยเห็นไหมศิวิไลมอเป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่เป็นซูเปอร์แพลตฟอร์มมีสินค้าเนี่ยนะคะเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเราเนี่ยเห็นไหมน้ำพริกเนี่ยอันเนี้ยใครอยากกินน้ำพรงน้ำพริกนะคะน้ำพงน้ำพริกอาหารเสริมของใช้ของกินต่างๆเนี่ยภายในบ้านเรามีครบวงจรอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่อยากมีเครื่องมือผลิตเงินแล้ว มีเงินช้อปปิ้งซื้อของใช้เข้าบ้านเนี่ยของใช้ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เห็นไหมคะผงซักฟอกยาสีฟันน้ำยาปรับผ้านุ่มต่างๆเห็นไหมคะโอ้ยสารพัดสารเพเยอะแยะเนี่ยไม่รู้จะซื้ออะไรเยอะแยะเห็นไหมคะมีให้เลือกทุกอย่างเลยอยากซื้ออะไรก็เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดเรามีเครื่องมือผลิตเงินฟรีแล้วเรามีเงินช้อปปิ้งฟรีโดยที่ไม่ต้องควักเงินสดเติมเข้าไปอ่ะนะใครอยากมีเครื่องมือผลิตเงินเพียงแค่คุณนะคะ300 บาทปลูกกล้วย1ต้นค่ะนะปลูกกล้วย1ต้นแล้วต่อยอดค่อยๆปลูกต้นอื่นๆต่อไปเนาะอ่ะทีนี้มาดูกันค่ะพี่ๆว่าเนี่ยมันถอนเงินได้จริงไหมเขาทำกันมาเนี่ยไม่รู้มันถอนจริงไหมนะคะบอกเลยว่ามาดูกันว่าวันนี้ถอนได้จริงไหมวันนี้ครูดาวมาถอนเงินให้ทุกคนดูค่ะว่ามันสามารถกดถอนเงินเข้าบัญชีอัตโนมัติได้เลยและที่สำคัญศิวิไลมีกระเป๋าเงิน2ช่องค่ะช่องซ้ายมือเป็นศิวิไล voucher โอเคไหมส่วนช่องขวามือเนี่ยเป็นศิวิไล Pocket นะคะฝั่งซ้ายเอาไว้ช้อปปิ้งนะคะฝั่งขวาเอาไว้ถอนเข้าบัญชีอัตโนมัติเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะครูดาวจะมาถอนเงิน Pocket ให้ทุกคนดูเนาะคนที่จะถอนเงิน Pocket ได้นะคะจะต้องยืนยัน KYC เรียบร้อยแล้วหรือเรียกว่ายืนยันตัวตนกับระบบ ให้คุณเป็น partner โดยสมบูรณ์ เพราะวันนี้คุณเข้ามาต้องการสร้างรายได้กับศรีวิไลมอลล์คุณก็จะต้องยืนยันตัวตนให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์โอเคไหมเสร็จแล้วมาดูกันค่ะ ว่าถอนได้จริงๆไหมเห็นไหมคะ ยืนยันตัวตนของตัวเองเรียบร้อยเห็นไหมคะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง เพราะวันนี้ธุรกิจของเราถูกต้องตามกฎหมายค่ะมาดูกันเนาะ มาดูกันนี่เห็นไหมคะ มาดูประวัติการถอนก่อนบางคนบอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าครูดาวจะได้ตังค์เยอะเนาะเอารีวิวใครมาโพสต์ก็ไม่รู้นะ มาดูกันเนาะเอาลองนับดูค่ะ กี่หน่วยนะคะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนเห็นไหมคะ งบ300ค่ะ คว้าเงินแสนกับระบบนี่ยังไม่รวมกับสวนดิจิตอลที่ปลูกไปนะคะแล้วก็ยังไม่รวมเงิน voucher นะคะ ไม่รวมตำแหน่ง one star two star อีก เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิด300แล้วทำให้รับเนี่ยเงิน 126,500 บาทแบบนี้คุ้มไหมจ่าย300แล้วได้เครื่องมือผลิตเงินตลอดชีวิตแบบนี้เป็นลิขสิทธิ์ที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้นะจ๊ะอ่ะทีนี้มาดูกันเนาะอ่ะมาดูกันวันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครผ่านมาเห็นไลฟ์นี้โคตรโชคดีแล้วรีบตัดสินใจให้โอกาสตัวเองนะตัดสินใจให้โอกาสตัวเองมีเครื่องมือผลิตเงินค่ะเนาะอ่ะมาดูวันนี้จะถอน Pocket นะคะถอน Pocket ก็คือตรงนี้นะครูดาวอธิบายให้ทุกคนรู้แล้วว่าอะไรเนาะจิ้มเข้าไปได้เลยค่ะถอน Pocket เสร็จแล้วใส่จำนวนเงินไปค่ะ2นี่เห็นไหมคะใส่จำนวนไปนะคะนี่ครูดาวจะไม่ถอนหมดนะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะจะไม่ถอนหมดนะเนี่ยเห็นไหมไม่ถอนหมด นะคะมันลากไม่ได้นะคะอ่ะถอนจำนวนเท่านี้นะคะ ครูดาวจะกดถอนเสร็จแล้วมีค่าธรรมเนียม15 บาทใส่เศษไปด้วย ใส่เศษไปด้วยนะคะเวลาเงินเข้าบัญชีเนี่ยจะได้เข้าพอดีนะคะจะได้เข้าพอดีแบบนี้เนาะก็ใครผ่านมาเห็นไลฟ์นี้ถ้าเกิดสนใจก็สามารถทักแชทมาสอบถามพูดคุยกับครูดาวได้นะคะยินดีต้อนรับมีกลุ่มสอนงานฟรีนะคะ300จบระบบทำงานอัตโนมัติเนาะทำให้เรามีเงินวนเข้าซ้ำๆซ้ำๆนะจ๊ะอ่ะกดยืนยันไปเลยจ้า นี่มีระบบรายแจ้งเตือน Notify ด้วยเห็นไหมคะเมื่อเรากดถอนตังค์นี่เห็นไหม มีระบบแจ้งเตือนอัตทำให้เราเนี่ยโอ้ทำงานง่ายมากนะคะอ่ะปิดไปเนาะทีนี้มาดูทุกคนเห็นไหมนี่ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะถอนไปแล้วนะพรุ่งนี้เช้าเงินก็จะเข้าบัญชีอัตโนมัติเลยจ้า 140,000 แล้วเห็นไหมคะโอ้โหแบบนี้กล้าจ่ายไหมคะ300กล้าจ่ายให้ตัวเองมีระบบทำเงินไหม กล้าไหมคะใครผ่านมาเห็นไลน์นี้ย้อนหลังนะคะถ้าเกิดสนใจให้พิมพ์สนใจไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยโอเคไหมวันนี้ครูดาวก็แวะมาส่งเข้านอนนะคะเพียงเท่านี้มาถอนเงินให้พี่ๆดูเพื่อสร้างความมั่นใจว่าทุกคนขาวันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ผิดกฎหมาย แต่ของเราโปร่งใส โปร่งแสงจนเรืองแสงนะจ๊ะ ใครเข้ามาก่อนคนนั้นก็รอดกว่าเนาะ ใครเข้ามาก่อนคนนั้นก็รอดกว่า ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สังคมศิวิไลมอนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ Good night พี่ๆทุกคน ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้จากคนแชร์ติดต่อขอข้อมูลกับคนแชร์ได้เลย หรือใครสนใจอยากจะมาร่วมธุรกิจกับครูดาวยินดีต้อนรับมากๆวันนี้นะคะ 168กุนซือศรีวิไลมีระบบสอนงานฟรีจ้า บ๊ายบาย Good night นะคะ Good night นะคะ Good night นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงปังปังนะคะ นอนกอดในอ้อมกอดจักรวาล โอเคไหม วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย